เหตุผลที่หนวดขาวนั้นไม่กล้าต่อกรกับไคโดเพื่อทำการช่วยเหลือทางด้านของโคสกิโอเด้งนั้นมันคืออะไรกันแน่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็สำหรับวันพีชนะครับก็ได้มีการเปิดเผยสำหรับเรื่องราวแหละครับว่าทางด้านของโคสุกิโอเด้งนั้นที่เสียชีวิตไปในประเทศวาโนะเหตุใดกันนะครับทางด้านหนวดขาวนะครับถึงแม้แบบว่าไม่มาช่วยเหลือทางด้านของโอเด้งซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันก็เกิดข้อสงสัยนะครับกับแฟนคลับวันพีชมากมายเลยแหละครับว่าทำไมกันคนอย่างหนวดขาวนั้นนะครับถึงยอมทิ้งนะครับลูกเรือของตนเองขนาดนี้ยอมปล่อยให้ลูกเรือของตัวเองตายยังไม่พอนะครับยังไม่กลับไปแก้แค้นอีกคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับเพราะเห็นหลายท่านนะครับก็มีทั้งคอมเมนต์มาถามนะครับหรือบางท่านนะครับก็เกิดข้อสงสัยเยอะนะครับหรือมีการตั้งกระทู้ในพันทิปก็มีนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้โอเคถ้าอย่างนั้นนะครับผมจะมาพูดในมุมมองของผมละกันแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนะครับจะรับชมคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับคุณสามารถรับชมได้สองช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยด้วยเรื่องราวนะครับว่าทำไมการหนวดขาวนั้นนะครับถึงไม่มาช่วยเหลือทางด้านของโคสกิโอเด้งก็ได้มีการเปิดเผยขึ้นนะครับในวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีการบอกเลยครับว่าทางด้านหนวดขาวนั้นเนี่ยเขาก็ทราบดีมานานหลายปีแล้วแหละครับว่านะครับทางด้านโอเด้งนั้นได้เสียชีวิตลงนะครับจากการที่ถูกทางด้านไคโดฆ่าตายลงไปแต่ทางด้านหนวดขาวเขาตัดสินใจไว้แล้วแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะไม่ยกคนไปนะครับที่ประเทศวาโนะเป็นเพราะว่าเขารู้ดีนะครับหากเขายกคนไปขนาดนั้นนะครับไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะต้องมีคราวนะครับจะต้องบาดเจ็บอย่างแน่นอนอาจจะต้องสูญเสียกำลังคนนะครับมากกว่าที่พวกเขานะครับที่จะประเมินเอาไว้คือเอาง่ายๆเลยนะครับมันไม่คุ้มนะครับกับการที่ว่ากลุ่มของพวกเขานั้นจะยกคนขึ้นไปนะครับเพื่อทำการตีที่ประเทศวาโนะเพื่อทำการโจมตีนะครับกับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดนะครับเพราะว่าคงเกิดการสูญเสียนะครับครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นผู้ชนะนะครับก็ย่อมจะเกิดความสูญเสียแน่นอนนะครับเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเสียเลยเพราะทางด้านหนวดขาวก็บอกเองเลยแหละครับว่าขนาดโคสุกิโอเด้งที่เก่งขนาดนั้นนะครับยังพ่ายแพ้กับไคโดเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็เป็นการบ่งบอกได้ชัดเจนแหละว่าทางด้านหนวดขาวเขารู้ดีแหละครับว่าการไปต่อสู้กับไคโดในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่มันฉลาดเลยก็นั่นแหละครับก็เลยเกิดคำถามนะครับข้อใหญ่เลยว่าเฮ้ยคนอย่างหนวดขาวคนที่รักนะครับลูกเรือของตัวเองขนาดนี้ทำไมกันนะครับถึงไม่ไปห่วงใยหรือว่าดูแลทางด้านของโอเด้งรู้ทั้งรู้นะครับว่าโอเด้งนะครับถูกกระทำขนาดนั้นทำไมไม่ไปช่วยเหลือก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาแยกก่อนแล้วกันนะครับว่าการช่วยเหลือคนแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไปเปรียบเทียบนะครับกับการช่วยเหลือ เอส นะครับกับทางด้านการช่วยเหลือนะครับทางด้านของโอเด้งพอไปช่วยเหลือ เอส นะครับก็ไปช่วยเหลือเลยแต่ทำไมกันนะครับตอนโอเด้งเมื่อรู้ข่าวนะครับถึงไม่ไปนะครับในการไปแก้แค้นล่ะเพราะดูอย่างในกรณีของ เอส นะครับที่ เอส นั้นนะครับถูกทางด้านทหารเรือจับตัวไปทางด้านหนวดขาวนะครับรีบยกคนของเขาไปแบบโคตรจะเยอะเลยในการไปช่วยเหลือ เอส นะครับซึ่งในตอนนั้นเราจะเห็นว่านะครับทางด้าน เอส นั้น ก็คือถูกจับตัวไปและยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับจึงทำให้ทางหนวดขาวไม่รีบในการไปช่วยเหลือแล้วก็นะครับเอสนะครับก็คงจะถูกประหารชีวิตแน่นอนแต่หากเราลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับทางด้านของโอเด้งเราต้องแยกให้ดีนะครับว่าตอนที่ว่าทางด้านหนวดขาวรู้ว่าทางด้านของโอเด้งนั้นนะครับเสียชีวิตไปหนวดขาวทราบนะครับในกรณีที่โอเด้งเสียชีวิตไปแล้วต่อให้หนวดขาวนะครับไปช่วยเหลือในตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับทางด้านโอเด้งก็ไม่สามารถฟื้นชีวิตขึ้นมาได้นี่การไปนะครับเพื่อเสียกำลังพลของตัวเองนะครับเป็นอะไรที่มันโง่มากๆเลยนะครับเป็นเพราะว่าตนเองนั้นเนี่ยจะไปนะครับเพื่อให้คนของตัวเองตายไปเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ดีเนาะเพราะหากหนวดขาวนะครับรักลูกเรือของตัวเองจริงๆแล้วล่ะก็นะครับควรจะประเมินว่าการที่ตัวเองนั้นจะไปเพื่อทำการแก้แค้นคนคนหนึ่งมันคุ้มค่าจริงๆไหมนะครับกับการที่ตัวเองนั้นจะต้องเสียกำลังคนของตัวเองไปเพราะการตายหรือการบาดเจ็บแค่คนคนเดียวนะครับเป็นอะไรที่มันไม่คุ้มอยู่แล้วหากหนวดขาวนะครับรักลูกๆของเขาจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าไปช่วยโอเด้งตอนนี้นะครับมันก็ไม่ทันการเสียแล้วไปแล้วนะครับโอเด้งก็ไม่ฟื้นขึ้นมาจึงทำให้นะครับมันควรลำดับความสำคัญเสียก่อนอีกทั้งเราลองมองดูอีกมุมหนึ่งนะครับทางด้านของไคโดนั้นเคยเป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดร็อกซึ่งก็เป็นลูกเรือนะครับกลุ่มเดียวกับทางด้านของหนวดขาวหนวดขาวนั้นนะครับก็คงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไคโดก่อนหน้านี้คือเอาง่ายๆนะครับคนมันเคยอยู่เรือลำเดียวกันนะครับการจะให้ตีกันเองเนี่ยคงเป็นเรื่องนะครับที่ทำใจได้ยากพอสมควรนะครับหากมันไม่หนักหนาจริงๆถึงขนาดที่ว่านะครับจะต้องฆ่าล้างจะฆ่าแกงกันเนี่ยคงไม่ทำอะไรแบบนั้นเหมือนทางด้านบิ๊กมัมนะครับที่คิดกับไคโดนะครับว่าเปรียบเสมือนกับน้องชายมันเป็นความสัมพันธ์ในอดีตของคนเหล่านี้นะครับเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับในเรือลำเดียวกันจึงทำให้นะครับการจะฆ่าจะแกงกันเองเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันเลยนะที่ใครนะครับจะทำใจในการทำได้โอเคแหละหากมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องฆ่าแกงกันจริงๆมันก็ต้องทำนะครับแต่ถ้าแบบว่าบางเรื่องนะครับที่ตัวเองต้องไปทำเขาและตัวเองนะครับจะต้องเสียหายด้วยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้แล้วทางด้านหนวดขาวนะครับคงตัดสินใจดีแล้วแหละครับที่จะไม่ไปนะครับในการแก้แค้นในตอนนั้นแต่แน่นอนมันก็ต้องเกิดคำถามที่มันเพิ่มเติมมาอีกว่าหรือว่าหนวดขาวในตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับไคโดได้หรือเปล่าหมายถึงว่านะครับฝีมือหรืออะไรต่างๆเนี่ยถดถอยนะครับในการที่จะสามารถต่อกรกับไคโดได้แล้วซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าเกี่ยวกันนะเป็นเพราะว่านะครับทางด้านมัลโก้เขาก็พูดเองแหละครับว่าหนวดขาวนั้นนะครับก็คือรู้เรื่องราวตรงนี้นะครับหลังจากที่โอเด้งตายไม่กี่ปีเท่านั้นซึ่งมันก็หมายความว่านะครับทางด้านหนวดขาวนั้นนะครับก็น่าจะยังไม่ได้ป่วยอะไรซึ่งก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหนวดขาวนั้นอาจจะประเมินมาแล้วแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับไคโดนั้นเนี่ยก็คงจะเก่งพอตัวในการที่พวกเขานะครับจะสามารถเคี้ยวทางด้านของไคโดไปได้ง่ายๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าสองคนนี้เคยอยู่กลุ่มโจรสลัดเดียวกันนะครับน่าจะรู้ดีแหละครับว่าไคโดในตอนนั้นที่ถึงแม้ว่านะครับจะอยู่ในฐานะนะครับแบบว่าไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกแต่ก็น่าจะพอมีแววที่มันเก่งน่าดูเลยแหละครับอาจจะเป็นปีศาจในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ทางด้านหนวดขาวนะครับก็น่าจะรู้ดีแหละครับว่าไคโดนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนและก็คงจะเป็นช่วงยุคสมัยนะครับที่ไคโดนั้นนะครับกำลังเลื่องชื่อ หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เขากำลังไต่เต้านะครับในการขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิน่าจะเป็นช่วงที่ไคโดนะครับ peak แบบสุดๆเลยแล้วก็ฮอตแบบสุดๆด้วยนะครับการต่อกรกันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ผมนะครับได้พูดไปทั้งหมดนี้ก็ในคลิปนี้นะครับผมพยายามจะพูดนะครับในทุกประเด็นนะครับแบบว่าให้แบบว่าทุกประเด็นเลยนะที่หลายคนนะครับอยากจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้หรือว่าแตกออกมานะครับว่าทำไมการหนวดขาวคนที่แบบว่ารักลูกของตัวเองขนาดนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าลูกแท้ๆนะหมายถึงว่าลูกเรือของเขาขนาดนี้ถึงยอมปล่อยนะครับให้โคสกิโอเด้งนะครับต้องไปเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายนะครับหรือว่าตายลงไปแล้วไม่ไปช่วยเหลืออะไรแบบนี้เลยมันเป็นเหตุผลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมได้พูดมาคือแบบว่าบางทีแล้วนะครับการที่เราเป็นผู้นำนะครับไม่ใช่แบบว่าจะยึดกับคนคนเดียวควรจะดูนะครับภาพรวมเป็นหลักนะครับจึงทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนี้และการที่หนวดขาวนะครับดันเสียชีวิตไปก่อนนะครับจึงทำให้แผนการในการที่ว่ากลุ่มหนวดขาวนั้นจะบุกไปในโอนิงะชิมะนะครับหรือว่าบุกไปในวาโนะนี่แหละในการต่อกรกับไคโดนะครับจึงทำการล่มสลายไปก็เป็นเรื่องน่าเสียดายแหละครับเพราะเอสนั้นนะครับเขาก็มีความมั่นใจหรือว่าความตั้งใจของเขาสูงเลยในการจะรักษาสัญญานะครับของคนในประเทศวาโนะในการกอบกู้ประเทศแห่งนี้ซึ่งไอ้นี้นะครับในตอนนี้พวกเรานะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะเพราะว่าลูฟี่นั้นนะครับเขาก็คือตัวแทนของด้านเอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราคงจะได้เห็นนะครับทางด้านของลูฟี่นั้นในการกอบกู้ประเทศวาโนะแห่งนี้แทนที่พี่ชายของเขานะครับซึ่งเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมช่องผมได้สองช่องทางเลยสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาแล้วแหละครับอยากจะรับชมอะไรก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์มาแบบนี้และจะจัดให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับเราทำให้ทุกคนได้รับชมหมดเลยเพราะว่าผมนะครับยึดหลักที่ว่านะครับก็คือทุกคนได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าหรือหน้าอะไรก็แล้วแต่ขอเพียงแค่ชอบการ์ตูนนะครับก็สามารถรับชมช่องของผมได้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ